สามสอง
ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงชะตาในเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด เดือนแรก ผิด
โอเค พร้อมนะคัดครับ สามสอง
ทักทายทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับซินแสหมิงนะครับ ในครั้งนี้จะเป็นการพยากรณ์เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในเดือนมกราคม สองห้าหกแปด เดือนแรกของปี สองห้าหกแปด และในครั้งนี้ก็จะเป็นของชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คุณมีดาวที่ทับลัคนาราศีของคุณอยู่แล้วแต่เดิมคือดาวเสาร์ ทับลัคนาราศีกุมได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ณระเกณฑ์แล้วก็มีดาวศุกร์ซึ่งมาจากเรือนพันธุนะครับ ไปทับลัคนาราศีของคุณด้วย และมาจากเรือนสุภะด้วย เป็นดาวที่ให้ความหมายในทิศทางที่ดี เดือนนี้ถ้าคุณไม่เอาความคิดไปนอกเรื่องนอกราว คิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเกินไป เอามาคิดในเรื่องการทำมาหากินนะครับ ชะตาชีวิตจะมีความก้าวหน้าอย่างมาก หนึ่งถึงห้า มีโอกาสเดินทงเดินทาง หกถึงสิบ นะครับ ช่วงนี้ให้ระวังเพศตรงข้าม นะครับ จะคบใคร ใครจะมาคบคุณ คุณจะคบใครสานความสัมพันธ์อย่างไรก็ตาม ขอให้ดูให้รอบคอบ มักจะนำความยุ่งยากใจมาให้ พอวันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า แฮปปี้ขึ้น หยิบจับอะไรก็ได้เงิน สิบหกถึงยี่สิบ ยิ่งดี ช่วงนั้นการงานจะมีความสำเร็จ มีความโดดเด่น แล้ว ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นเงินเข้าตลอด มีความสำเร็จในเรื่องเงินเงินทองทอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แฮปปี้สบายใจ แล้วก็ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด งานก็จะมีความก้าวหน้า ความรักก็ดูเหมือนว่าจะแฮปปี้ขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ อย่างไรก็ดีการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุม ถ้าว่าไปแล้วตามดวงน่าจะดีในช่วงครึ่งเดือนหลัง หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีรายรับเข้ามาในหลายๆช่องทาง แล้วคุณเองก็จะมีความปลอดโปร่งในเรื่องของการเงิน ใครที่มีหนี้สินก็อาจจะปลดหนี้ได้บางส่วน อาจจะไม่ทั้งหมด แต่ทำให้คุณรู้สึกเบาขึ้น เบาใจขึ้น สบายใจขึ้น แฮปปี้ขึ้นนั่นเอง ชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องของความรักครึ่งเดือนแรกไม่ค่อยดีนัก เอางี้ หนึ่งถึงสิบ ไม่ค่อยดี จะขยับดีคือช่วงวันที่ สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ ยี่สิบ กว่าวันตรงนี้ใครที่โสดอยู่จะคบใครช่วงนี้น่าจะสบายใจได้น่าจะเจอคนที่จริงใจใครที่มีคู่อยู่แล้วสัมพันธภาพน่าจะขยับดีขึ้นแต่อย่างหนึ่งที่จะบอกคือคู่ของคุณหรือคุณหรือคู่ของคุณใครคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องเดินทางเพราะงานทำให้ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันทำให้คุยกันได้แต่ทางโซเชียลเท่านั้นหลายคนนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมในดวงชะตามันอ่านไว้อย่างนี้ว่าในเดือนเอ่อมกราคมดาวเสาร์ที่ทับลักอยู่แล้วเนี่ยนำมาซึ่งผลการเงินที่ดีส่วนดาวศุกร์นั้นนำมาซึ่งชื่อเสียงฉะนั้นเดือนนี้ทำอะไรขอให้ตั้งใจขอให้ทุ่มเทนะครับเป็นคนที่ทำอะไรทุ่มเทเลยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จหรือว่าการเงินการทองน่าจะเข้ามาแบบที่เราเองนั้นแฮปปี้กับมันทีเดียวนะครับเดือนนี้พยายามอย่าไปเอาเรื่องเครียดๆเข้ามาอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวอย่าไปเสือกอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องของคนอื่น ข้ามได้ข้ามไปเลยแม้แต่ว่าบางทีเราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยความตั้งใจหรือว่าด้วยความบังเอิญอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นนั้นพยายามตัดจบพยายามอย่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย แล้วคุณก็จะแฮปปี้แล้วคุณก็จะสบายใจ ดาวพฤหัสยังคงทำหน้าที่ของมันอยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์ศุกร์อยู่ในเรือนเออพฤหัสอยู่ในเรือนที่สี่เป็นปทุมเกณฑ์เล็งไปยังเรือนการงานเป็นช่วงจังหวะที่การงานจะมีความโดดเด่นจะเริ่มต้นทำอะไรจะมีคนคอยให้การสนับสนุนอยู่ในทุกเวทุกทุกทางนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมผมขออธิบายให้ฟังอีกนิดหนึ่ง คุณนะครับดาวอังคารได้ขยับย้ายไปตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีกุม บอกก่อนนะครับว่าเดือนนี้พยายามนะครับทำอะไรแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยทั้งในเรื่องของการงานและเรื่องความสัมพันธ์อย่าใช้อารมณ์อย่ามีปากเสียงพยายามนะครับหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้และชะตาชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นการที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับในทุกๆเรื่องในเรื่องของงานเรื่องของคู่เรื่องความสัมพันธ์พยายามพูดจากันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยไว้ก่อนรับรองความสัมพันธ์ในทุกๆเรื่องแฮปปี้เฮงแน่ๆซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีรับทรัพย์รับโชคขอบคุณที่ติดตามกันในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นดูดวงดี Bright ที วี Bright Today และดูดวงดีและโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงในทุกๆช่องทางดูฟังไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตเพื่อให้คุณพบกับความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นโชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล